เวลาหนูเห็นคนเก่ง คนดี หนูอยากทำตามใช่ไหมเอ่ย นั่นแหละคือการบูชา เราเคารพคนดีเพื่ออยากเป็นคนดีเหมือนท่าน คนที่ควรบูชาคือคนที่ทำดี เช่น พระพุทธเจ้า ผู้สอนให้เราทำความดี พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีเป็นแบบอย่าง พ่อแม่ คุณครูที่ดูแลเราด้วยความรักและเมตตา เราบูชาได้ทั้งทางกาย คือการกราบไหว้ สวดมนต์ เวียนประทักษิณ ทางวาจา คือการประกาศคุณงามความดีของท่าน และทางใจ คือการระลึกถึงคุณงามความดีของท่านด้วยความเคารพ บูชามีสองแบบนะจ๊ะ แบบที่หนึ่งคือใช้สิ่งของบูชา เช่น ดอกไม้ ธูปเทียน แบบที่สองคือ ประพฤติตนดีตามคำสอนของท่าน แบบนี้คือการบูชาที่สูงสุด อย่าหลงผิด บูชาคนไม่ดี หรือสิ่งงมงาย เช่น ภูตผี ปีศาจ เพราะจะพาใจเราไปในทางที่ผิด บูชาแล้วไม่ทำให้เกิดสิริมงคล ไม่เกิดปัญญาที่จะใช้ในการดำเนินชีวิต การกราบพระไม่ใช่แค่กราบด้วยท่าทางนะ แต่เป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเรากราบแล้วต้องทำตามคำสอนของท่านด้วย เมื่อเราบูชาคนดี ใจเราจะผ่องใส มีสติ เข้าใจสิ่งต่างๆ มากขึ้น และจะกลายเป็นคนดีที่น่าเคารพเหมือนท่านเลยล่ะ